ศูนย์กลางหัวใจของพวกคุณ คือทางเข้าประตูมิติของพวกคุณ มันจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์โลกมาก ที่จะต้องเริ่มต้นเยียวยารักษาบาดแผลที่มีอยู่ในหัวใจของตัวเองสักที เพราะพวกคุณจะต้องเยียวยารักษาดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ไปทีละจังหวะการเต้นของหัวใจของตัวเอง และทีละคนทีละคน นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของพวกคุณแต่ละคน และทุกคน ทั้งในระดับบุคคล ระดับพันธุศาสตร์ และในระดับโลก ที่จะต้องเยียวยารักษาบาดแผลที่มีอยู่ในแมทริกซ์ของหัวใจตัวเองให้หมดสิ้นไป เพราะตอนนี้มนุษย์โลกกำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการทัศน์ใหม่ ที่ให้เกียรติและให้ความเคารพต่อหัวใจที่คิดได้ดวงนี้ของตัวเอง ทั้งยังเป็นหัวใจที่มีกระบวนการทัศน์ที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ และพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับแมทริกซ์หัวใจของคนอื่นๆได้ด้วย ประตูหัวใจของพวกคุณจะทำหน้าที่เป็นประตูมิติสู่ดวงดาวของพวกคุณ ที่จะทำให้พลังงานที่มาจากแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ สามารถหลั่งไหลเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณได้ และเครื่องมือสำคัญในการเยียวยารักษา และทำให้ประตูหัวใจของพวกคุณกลับเข้ามาสู่ความสอดประสานกลมกลืนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ความสั่นสะเทือนของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี เพราะพลังอำนาจของความสั่นสะเทือนเหล่านี้ จะไปทำให้บาดแผลที่มีอยู่ภายในศูนย์กลางหัวใจ หรืออยู่ภายในประตูหัวใจของพวกคุณ ได้รับการเยียวยาให้หายขาด และนี่คืองานรับใช้โลกที่มนุษย์ทุกคนได้ถูกร้องขอให้ทำเพื่อส่วนรวม กับการเยียวยารักษาศูนย์กลางหัวใจของมวลหมู่มนุษยชาติ เพราะเมื่อใดที่มนุษย์โลกพากันดำรงชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่เปิดแล้ว และได้ทำการเยียวยารักษาหัวใจตัวเองแล้ว พวกเขาก็จะรับรู้และรู้สึกได้ว่ามนุษย์โลกทุกคนต่างก็เชื่อมต่อซึ่งกันและกันอยู่